สวัสดีค่ะ โอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปนานเด้อจ้าพี่น้อง อันค้ายุ่งแต่ไอไปเฮ็ดงานเด้อจ้าไปสมัครงานได้ได้สองอาทิตย์แล้วอ่าสมัครงานพาร์ทไทม์เด้อจ้า อันก็เลยยุ่งก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยเด้อจ้า ยุ่งแฮงหลาย <coughs> มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาอันหมักอันขาขาแกะเด้อจ้าไว้มื้ออื่นมื้ออื่นนี่เป็นวันคริสต์มาสเด้อจ้า ก็เลยจะมาหมักไอ้อันตำกระเทียมแล้วก็ตำพวกไอ้อันอีหยังอันที่อันมันเป็นไอ้สมุนไพรเขาเอิ้น herb อยู่นี่นะจ้าให้แบบว่ามันกลบกลบกลิ่นลามเด้อจ้าเบิ่งให้เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งนี่หมักไว้ หมักไว้พรุ่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้าตู้ตู้อบกันนะคะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป นั่นแหละให้ฝรั่งเพิ่นบอกว่าอัน เอาใส่กระเทียมหลายๆ มันค่อยกลบกลิ่นลาม กลบกลิ่นแกะ แกะนี่มันจะกลิ่นแรงเด้อจ้า แต่ก่อนก็บ่ค่อยมักเท่าใดเด้อจ้า แต่เดี๋ยวนี้ก็กินได้แล้วเด้อจ้า เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้คริสต์มาสเด้อจ้า วันคริสต์มาสนะคะ ก็ยัดเข้าไป นี่ นี่ นี่หมักไว้ ใส่มา นี่ เอาไว้เฮ็ดพรุ่งนี้ ใส่เตาอบเด้อจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปนานเลยมันบ่มีเวลาเนาะ ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้องเกี่ยวข้าวงาน ก็เล่นโทรศัพท์บ่ได้ มันก็ถ่ายบ่ได้เด้อจ้า ได้งานแล้วเด้อจ้า ทำงานที่โรงพยาบาลเด้อจ้า นั่นแหละบ่มีเวลาเอาซะเลยมื้อนี้ก็เลยว่า เออได้มาเฮ็ดไอ้อันหมักละไอ้แกะก็เลยขาแกะ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า เด็กน้อยก็บ่อยู่ ก็เลยหมักเห็นบ่เนี่ยกระถูหมักเข้าไปหมัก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 ถูเอากระเทียมเข้าไปเด้อจ้าขาแกะนายฝรั่งเพิ่นมักจั่งซี้เด้อจ้า ยัดเข้าไปเห็นไหมไว้พรุ่งนี้แล้วก็ถูกระเทียมถูถูถูเพราะว่ากลิ่นแกะมันแรงเด้อจ้าถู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 มื้ออื่นก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วนำเด้อจ้าขาดบ่ได้น้ำจิ้มแจ่วจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว <laughs> เอ้ จึง พอหมักเสร็จแล้วนะคะ พอเขาหมักเสร็จแล้วจะจ้าเอาอีหยังใส่เขาก็เอานี่มาปิด เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะ อืม สิ หมดพอดี แล้วจ้า มันก็เป็นจังซี่นะจ้า นั่นแหละ นี่ ได้ลามแล้ว เนื้อแกะเด้อจ้า เนื้อแกะนี่มันจะกินแรงมากเด้อจ้า มันจะกินแรงเขาก็เอาอันนั้นเอาอันนี้มาหมักหมักหมักใส่ เอาไว้ค้างคืน ใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า แล้วก็เขาค่อยเอามาไอ เอามาใส่อันตู้อบมื้ออื่นเด้อจ้าสำหรับวันคริสต์มาส ไอซีเฮ็ดอันเนื้อแกะเนี่ย ทุกปีเด้อจ้า เพราะว่าไอ้ไอ้ฝรั่งเพิ่นมัก แฟนเพิ่นมักเด้อจ้า นั่นแหละ เห็นบ่เนื้อใหญ่ๆพอเขาใส่ตู้อบแล้วมันก็บ่ใหญ่ขนาดนี้เด้อจ้า มันก็มันก็จะยุบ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 ลงเด้อจ้า ใส่ไอ้ กระเทียม แล้วก็ต้นอีหยังก็ leek เขาก็เอิ้นคล้ายๆกินกับกระเทียมนะจ้าใบ ใบ leek เด้อจ้าของประเทศนี่ แล้วบัดนี้หันแล้วก็ใส่อันพวก herb อีหยังก็พวกโรสแมรี่อีหยังนั้นเด้อจ้าแล้วก็ใส่ตำตำตำใส่แล้วก็เขาก็มาหมักเอามาไอ้ ขยำขยำใส่ขาแกะเด้อจ้า พรุ่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องตื่นแต่เช้าเด้อจ้า เอาใส่เพราะว่าเขาเอิ้นอีหยังก็ slow cooking เด้อจ้า เพราะว่าต้องอันไฟอ่อนๆเด้อจ้า แก๊สอ่อนๆจ้ะ แล้วแล้วก็หลายชั่วโมงประมาณหกเจ็ดชั่วโมงเด้อจ้าเนี่ย มันก็จะได้เนื้อแกะที่แบบนุ่มและกินอร่อย เด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยพ้อกันเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอโทษหลายๆบ่ได้เฮ็ดคลิปซะนาน ค้าแต่ยุ่งไปสมัครงานแล้วก็ต้องไปสัมภาษณ์แล้วก็ต้องไปเฮ็ดงาน โอ้ยยุ่งสองอาทิตย์นะจ้าเพราะว่าอันเขาเริ่มสตาร์ทเฮ็ดงานใหม่เขาบ่รู้อีหยังมันก็ยังซีเรียสยังก็ยังไปไอ เรียนรู้อีกหลายอยู่นะจ้า ไปไอได้งานอยู่โรงพยาบาลนะจ้า ดีใจหลาย นั่นแหละเป็นของขวัญวันเกิดวันคริสต์มาส วันปีใหม่เลยล่ะ ได้งานเนี่ย ดีที่สุดเลยคือแบบ <sighs> ดีใจหลายดดีใจกว่าถือลอตเตอรี่อีก เพราะว่าได้งานนะจ้า นี่แหละ คุณนายมี คุณนายฝรั่งมีเวียกเนาะ หาแตะเวียก หาแตะงานนะจ้าเฮ็ด ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ ไปแล้วนะจ้า คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเจอกันนะจ้า สวัสดีค่ะ